ดวงตาแห่งความพินาศเพื่อหาเซตจุดอ่อน เพื่อเอามาไว้ต่อสู้ arena ทำของให้แถว จะมีของดีๆไหม สู้ไป 300 รอบ เดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Seven Knights Re:Birth
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น MVIP แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3 เท่า MVIP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
ก็หลังจากที่เราปล่อยต่อสู้ raid 300 รอบนะครับ แพ้0ก็ win rate 100% ไปดูคลิปที่เซตก่อนหน้านี้ได้ ลงไว้ให้แล้วสำหรับ raid ชั้น 10 นะครับ ทองที่ได้รับ 702,000 raid ชั้น 10 จะอยู่เท่ากัน ถ้าชนะ 300 รอบนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะเน้นเลยก็คืออุปกรณ์เซตจุดอ่อน แต่ถ้าเซตพลังโจมตีก็พอได้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะมีเข้าเป้าเอฟเฟกเพิ่มเติมด้วย แต่เราจะหาเลยก็คือออฟค่อนข้างตรง อาวุธชิ้นนี้มี 4 ออฟนะครับ มีความเร็วด้วย เดี๋ยวเราล็อกไว้ก่อน ส่วน 2 ออฟเดี๋ยวเราจะพิจารณาเลยก็คือจะเป็นพวกพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อัตรา critical ความเสียหาย critical แล้วก็อัตราจุดอ่อน ถ้าออฟความเสียหายแบบนี้อาจจะต้องรอลุ้นตอนตีบวกเพิ่มอีกทีนึง แล้วเขาเป็น 3 ออฟด้วยอัตราจุดอ่อนแต่ออฟป้องกันแบบนี้ไม่เอานะครับ ก็อาจจะได้ย่อยหรือขาย มาดูชิ้นถัดมานะครับ SP หน่วยไม่เอา ต่อมาเป็นผลเข้าเป้า แล้วก็ 3 ออฟล่าง อัตราโจมตีจุดอ่อน โจมตีหน่วย แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ล็อกไว้ก่อนเนาะ มาดูถัดมานะครับ โจมตีเปอร์เซ็นต์แต่ออฟเกลือ ถัดมาอีกนะครับ ผลเข้าเป้า ออฟล่างสวย แต่แค่ 2 ออฟ มาดู 3 ออฟนะครับ SP หน่วย แต่ออฟล่างน่าสนใจนะครับ เผื่อได้ใช้หรือเปล่า อาจจะไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับ ย่อยทิ้ง ก็กดคลิกๆดูไปแล้วกันเนาะ โจมตีหน่วย ล็อกไว้ก่อน มีผลเข้าเป้านะครับ ชิ้นถัดมา SP เปอร์เซ็นต์ชิ้นถัดมาอีกผลเข้าเป้า ดู 2 ออฟพวกนี้ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรดีๆไหม พลังป้องกัน ป้องกันเปอร์เซ็นต์3ออฟอู้อันนี้น่าจะได้ตีบวกนะครับ อัตราจุดอ่อน มีออฟล่างอัตราจุดอ่อน อัตรา critical แล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์สวยนะครับ ถ้าอีกล่างเป็นความเสียหาย critical นะ ดีเลย แต่เป็นเซตพลังโจมตีนะครับ เสียดาย ถ้าเป็นเซตอัตราจุดอ่อนแล้วได้ออฟแบบนี้ก็คือของดีประมาณนั้นนะครับ มาดู 3 ออฟถัดมานะครับ พลังป้องกันหน่วยไม่ work อันหนึ่งไม่ work นะครับ แล้วก็มาดูเซตอัตราจุดอ่อนนะครับ มี 3 ออฟลองปึ๊บพลังป้องกันหน่วยมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มาดู 2 ออฟนะครับ อัตราจุดอ่อนอันล่างเป็นอัตราคีล็อกไว้ก่อนนะครับ เพื่อได้ตีบวก ดู 3 ออฟล่างนะครับ ความเสียหายที่ critical อัตราจุดอ่อนพลังโจมตีทั้งหมด อันนี้พอได้ลุ้น แต่ถือว่ามา 2 ออฟดีนะครับ 2 ออฟล่างดี เป็นเซตอัตราจุดอ่อนด้วย แต่ถ้าเราจะเล่น arena เราต้องเน้น speed เพิ่มเติมนะครับ ออฟต้องตรง speed ต้องมีอัตราจุดอ่อนต้องเยอะ อันนี้น่าจะได้ตีบวกต่อ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน มาดูถัดมานะครับ ป้องกันเปอร์เซ็นต์ดู 3 ออฟนะครับ พลังป้องกันหน่วยขายทิ้งนะครับ ดู 2 ออฟผลเข้าเป้า 2 ออฟอันนี้ SP เปอร์เซ็นต์ถัดมา อัตรา critical ความเสียหาย critical ได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าออฟอีกอันหนึ่งจะเป็นพลังป้องกันแต่มา3ออฟพื้นฐานเดี๋ยวเผื่อได้ใช้นะครับมีพลังโจมตีหน่วยมีออฟติด speed เก็บไปก่อนนะครับ2ออฟเผื่อได้ตีบวกเพราะมังกรผมไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ถัดมาเป็นอัตราจุดอ่อนออฟล่างไม่ดีนะครับถ้าไปอยู่พวกเซตป้องกันอะโอเคแต่อยู่เซตพวกโจมตีไม่ค่อยไหวถัดมานะครับโจมตีเปอร์เซ็นต์3ออฟอัตราจุดอ่อนอู้อันนี้น่าได้ลุ้นเลยนะครับถ้าออกเป็นความเสียหาย critical หรือความเร็วก็แจ่มเหมือนจะได้2ชิ้นแล้วเนาะเน้นหลักๆไปที่ดาบนะครับเพราะว่าเราเอามาให้แทโอได้ใช้เพื่อที่ทำจุดอ่อนได้ง่ายขึ้นความเสียหาย critical ดูต่อซิมีอะไรไหมพลังโจมตีทั้งหมด3ออฟอัตรา critical น่าได้ตีบวกล็อกถัดมานะครับ SP หน่วยพลังโจมตีความเสียหาย critical ต่อมานะครับพลังโจมตีทั้งหมดมีความเร็วล็อกไว้ก่อนเป็นเซต SP ด้วยแล้วก็ SP นะครับผมล็อกไว้ก่อน SP 4 ออฟดูครับเนี่ยเห็นไหมออฟดีๆชอบมาออกพวกเซต SP นะ <laughs> ถัดมานะครับป้องกันความเสียหาย critical อัตราจุดอ่อนออฟล่างมีอัตราจุดอ่อนแต่อยู่ในเซต SP นะครับดู4ออฟอันนี้ SP หน่วยแล้วก็มี SP หน่วยด้านล่างล็อกไว้ก่อนถ้าพวก SP จริงๆเนี่ยควรจะต้องหา SP เปอร์เซ็นต์ออฟล่างเป็น SP เปอร์เซ็นต์แล้วก็พวกอัตราบล็อกต้านทานอะไรพวกนั้นนะครับจะไปสุดทางลองดูซิมีไหมดู4ออฟล็อกไปถัดมาความเสียหาย critical ป้องกัน SP เปอร์เซ็นต์ล็อก SP เปอร์เซ็นต์นะครับออฟล่างไม่ค่อยดีแต่ล็อกไว้ก่อนเผื่อได้ใช้แต่ก็น่าจะไม่มีงบในการตีบวกอยู่ดีนะครับถัดมาเป็นผลเข้าเป้าอยู่ไม่ถูกออฟป้องกันความเร็ว SP เปอร์เซ็นต์ล็อกต่อนะครับป้องกันเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีทั้งหมดหูดูออฟล่างอ่ะเสียดายเสียดายมาอยู่ในเซต SP ซะได้นะครับและ4ออฟรู้สึกว่าจะออกบ่อยด้วยนะเนี่ยอันนี้มีความเร็วติดมาเดี๋ยวเราได้ตีบวกถึงออฟอาจจะไม่ค่อยดีแต่ได้รุนนะครับมาดูที่ของเวทกันบ้างนะครับก็จะมีเซตโจมตีออฟป้องกันไม่เอาเนาะป้องกันเปอร์เซ็นต์ปล่อยผ่านนะครับออฟไม่ตรงเราไม่ใช้ถ้าออฟตรงเราถึงจะใช้หรือถ้าได้สักออฟ2ออฟก็ยังพอไปได้อยู่ไม่งั้นต้องดูที่อุปกรณ์อีกทีนึงอันนี้3ออฟนะครับโจมตีเปอร์เซ็นต์ปล่อยไปก่อนป้องกันหน่วยอัตรา critical ป้องกันแล้วก็ดูที่ตรงนี้ครับโจมตีเปอร์เซ็นต์อัตราจุดอ่อน SP ผลเข้าเป้าเอามาทำไมครับเนี่ยเกือบดีแต่ดีไม่สุดอันนี้ล็อกไว้ก่อนนะครับของเวทอัตราจุดอ่อนล็อกไว้ก่อนพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ล็อกไว้ก่อน2ออฟก็ล็อกนะครับจังหวะนี้อันไหนเผื่อพอใช้ได้ก็ล็อกไว้เราต้องเน้นของเป็นออฟเพื่อให้เราสามารถทำออฟในอุปกรณ์นั้นง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตีบวกหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้จะมีผลเลยถัดมาที่เซตอัตราจุดอ่อนนะครับเดี๋ยวจะเก็บไว้พิจารณาบางออฟ2ออฟมีอัตราจุดอ่อนล็อกไว้อันนี้อัตรา critical ออฟล่างมีพลังโจมตีล็อกไว้ความเสียหาย critical ล็อกไว้ <laughs> ป้องกันเปอร์เซ็นต์ไม่เอาผลเข้าเป้าไม่เอาอัตราจุดอ่อนถ้าออฟอย่างเงี้ยก็คือล็อกไว้เลยครับน่าลุ้นที่จะตีบวกต่อออกเป็นความเสียหาย critical นะแจ่มและพลังโจมตีทั้งหมดเนาะมีอีกไหมอัตรา critical ล็อก3ออฟความเสียหาย critical ล็อกไว้ก่อนอยากได้สัก 2-3 ออฟขึ้นไปนะครับที่ออฟตรงถ้าออฟตรงสายอย่างนี้ได้ใช้เลยแต่ถ้าออฟไม่ตรงสายส่วนใหญ่เราก็จะไปจบที่ของสร้างอยู่ดีอันนี้ล็อกไว้นะครับมี speed ความเร็วก็ดี อัตรา critical อันนี้พอไปได้นะครับ ถ้าออกเป็นอัตราจุดอ่อนหรืออัตรา critical ก็คือดีเลย หมดแล้วต่อไปก็จะเป็นเซต SP นะครับของสายเวทเราจะเน้นเลยก็คือ SP ให้ตรงเผื่อได้ใช้ในหลาย ๆ ตัวละครเนี่ย SP เปอร์เซ็นต์ออฟล่างเป็น SP เปอร์เซ็นต์อันนี้ป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับพลังเวทอัตราจุดอ่อน SP เปอร์เซ็นต์ดูต่อดูต่อ3ออฟ2ออฟ2ออฟนี้เชิงโจมตีหมดเลยนะ อัตรา critical มาป้องกันนะครับพลังเวท SP ป้องกันมีอีกไหมชึบชึบแล้วก็4ออฟอัตราจุดอ่อนออฟล่างเกือบได้แต่ออฟบนเสียดายไม่เป็น SP พลังโจมตีและอัตรา critical ถัดมานะครับมาดูส่วนสำคัญเลยก็คือชุดนี่แหละ ชุดส่วนมากเลยก็คือจะได้ใช้นะครับโจมตีเปอร์เซ็นต์เซตโจมตีแต่ออฟล่างไม่ค่อยดีหน่อย แต่ล็อกไว้ก่อนถัดมานะครับ SP หน่วย ถัดมาอัตราบล็อกมีอีกไหมโจมตีหน่วย เราจะเน้นเลยก็คือโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับหรือลดความเสียหายที่ได้รับพวกนี้ยังไงก็อาจจะได้ใช้ลดความเสียหาย เพราะว่าเป็นตัวยืนพื้นฐานสำคัญเลยเนี่ยถ้าออฟอย่างนี้ออฟล่างน่าจะได้ตีบวก ดูต่ออัตราบล็อกความเร็วล็อกมีไหมพลังโจมตีหน่วยล็อกไว้ก่อนของไม่ค่อยมีนะครับอัตราบล็อกมี speed อาจจะได้ล็อกพลังโจมตีทั้งหมดล็อกถึงออฟล่างไม่ work แต่ถ้าดูน่าจะได้ <laughs> อย่างนี้ล็อก2ออฟ2ออฟต้องพิจารณาให้ดีๆนะครับเพราะการตีต้องใช้ทองเยอะ นอกจากทองเหลือเดี๋ยวเราค่อยมาตีทีหลังอันนี้ล็อกถึงแม้จะไม่ได้ใช้ แต่ประมาณว่าถ้าเราใช้ไปก่อนก็โอเคอ่ะอันนี้โอเคเลยนะครับถึงแม้ไม่มีอัตรา critical แต่มีความเร็วแล้วก็อัตราโจมตีจุดอ่อนความเสียหาย critical 4ออฟมาเลย ต่อไปเป็นเซตอัตราจุดอ่อนแล้วครับอันนี้เป็นเซตสำคัญที่เราจะตามหาให้แทโอนั่นก็คือพลังโจมตีด้านบนนะครับแล้วก็มีความเร็วด้านล่าง และออฟเป็นเชิงโจมตีก็จะดีแบบมากๆ อันนี้น่าจะได้ตีบวกก่อน ถึงแม้ว่า2ออฟอาจจะไม่โอเค แต่มีออฟ1ติด speed ลดความเสียหาย พลังโจมตีไปต่ออ่ะอันนี้ได้ลุ้นนะครับมีอัตราจุดอ่อน การที่เราจะทำอัตรา100ก็จะง่ายมากขึ้นอู้อันนี้ดีเลยนะครับลดความเสียหายอัตรา critical พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แจ่มเผื่อได้ลงดันเอาไปใช้ให้ได้หลาย ๆ ตัว อันนี้พลังโจมตีทั้งหมดมีความเร็วมีอีกไหมโจมตีเปอร์เซ็นต์พื้นฐานโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็หายากอยู่แล้วนะครับในส่วนของอุปกรณ์พวกนี้ถ้าเราจะหาให้ตรงเลยก็จะมีความยากมากขึ้นไปอีกอันนี้ออฟสวยนะครับมา2ออฟขาดอีกออฟหนึ่งเนาะ4ออฟอันนี้ป้องกัน อันนี้โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เป็นผลเข้าเป้า ถัดมาป้องกันหน่วย ถัดมาโจมตีเปอร์เซ็นต์เหมือนจะมีหลายตัวนะครับที่น่าจะได้ลุ้นในการตีบวกแล้วจะไปต่อได้หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับตรงนี้การดูออฟสำคัญ มาดู4ออฟของชุดป้องกันหน่วยนะครับถัดมา2ออฟ SP เราจะเน้นโอ้โหดูโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับมาอยู่ในเซต SP มาทำไมครับนี่ อันนี้เราก็จะหาเป็นพวกลดความเสียหายกับ SP เปอร์เซ็นต์แล้วกันเนาะ4ออฟป้องกันพอได้ล็อกไว้ ถัดมาตาบล็อกอัตราบล็อกต้อง SP เปอร์เซ็นต์ในเซต SP หรือลดความเสียหายหรือเป็นพวกบล็อกป้องกันก็ยังพอได้ลุ้นอยู่ ผลเข้าเป้า ลดความเสียหายเก็บไว้ก่อนนะครับโจมตีเปอร์เซ็นต์ต้านทานผลมีอีกไหม3ออฟ3ออฟแต่ไม่ค่อยตรงเลยนะครับ3ออฟ SP อันนี้ล็อกนะครับโจมตี SP เปอร์เซ็นต์ล็อกโจมตีเปอร์เซ็นต์ SP เปอร์เซ็นต์ใกล้หมดแล้ว SP เปอร์เซ็นต์ SP หน่วย ป้องกันต้านทานผลล็อก อันนี้ป้องกัน speed 4 ออฟเลยนะ น่าลุ้นอยู่ แล้วก็ถัดมานะครับ SP เปอร์เซ็นต์ลดความเสียหายล็อก และของในการสร้างนะครับ เขามังกรที่สมบูรณ์ลง 300 รอบถือว่าได้ลุ้นอยู่นะครับ ดีเลย ของดีที่เหลือเราทำการขายเนาะสำหรับเซตผู้บัญชาการผู้ไล่ล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เป็น2ออฟเพราะเราคัดออฟมาเรียบร้อยแล้ว พวกนี้เราก็จะติ๊กขายให้หมดอันไหนที่ไม่ได้ล็อกเพื่อเอาเงินไปทำการตีบวกของพวกนี้มันขาดนะครับพวก3กับ4ออฟอะเราเก็บไว้แต่2ออฟก็คือสังเวยให้หมดชุดจะได้น้อยมากกว่าอาวุธเพราะว่าอาวุธเนี่ยจะมีอยู่2สายมีสายกายภาพแล้วก็สายเวทแต่ชุดเนี่ยเราสามารถใส่ได้ในทุกๆตัวนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะทำการตีบวกกันว่าเราจะได้ไปต่ออะไรบ้างนะครับเน้นหลักๆแค่2เซตก่อนแล้วกันเนาะอย่างน้อยตีเปิดออฟบวก6อย่างอาวุธอันนี้ความเสียหาย critical ของพลังโจมตีกายภาพออฟมาค่อนข้างดีบวก6เปิดออฟดำเนินการครับดูออฟที่โผล่ขึ้นมาอันนี้ไม่สวยนะครับอาจจะไม่ได้ใช้ถัดมานะครับ2ออฟพลังโจมตีหน่วยงั้นเดี๋ยวเราทำการตีบวก6อันนี้ออฟออกมาก็ไม่ค่อยดีนะครับไม่ได้ใช้เพราะพื้นฐานหน่วยอยู่แล้วนะยังได้ออฟไม่ค่อยดีอีกต่อมานะครับความเสียหาย critical เดี๋ยวเราจะตีบวกแค่3ไปก่อนเพื่อเปิดออฟอันนี้มาต้านทานผลก็ไม่เอานะครับมาดูออฟนี้ดีกว่าอาวุธความเสียหาย critical นะครับมีอัตราจุดอ่อนแล้วก็มีความเร็วเดี๋ยวเราตีบวกสัก6แล้วก็ดำเนินการทันทีที่ลงออฟเลยก็คืออัตราจุดอ่อนกับพลังป้องกันแหมถ้าลงความเร็วนี่ผมว่าแทโอมียิ้มนะครับอาจจะได้ใช้ต่อมานะครับถ้าเป็น3ออฟอันนี้อัตราจุดอ่อนนะครับเดี๋ยวเราตีบวกสัก6ไปก่อนลงอะไรบ้างลงป้องกันเปิดป้องกันมาลงป้องกันเฉยต่อมานะครับตาจุดอ่อนในเซตโจมตีกายภาพและออฟล่างเชิงโจมตีหมดเราจะลง6ไปเลยแล้วกันดำเนินการทันทีได้ความเร็วแล้วก็อัตรา critical อันเนี้ยไปต่อได้เลยนะครับถือว่าออฟมาดีเราก็จะตีบวก12ต่อลงอัตราจุดอ่อนดีเลยทำง่ายนะครับเดี๋ยวหาทองไปตีบวก15เราก็ได้ละอย่างน้อย1ชิ้นนะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้ที่ได้ใช้เซตโจมตีแต่มีอัตราจุดอ่อนก็ทำได้ง่ายมีตัวได้ลงอาวุธชิ้นต่อมานะครับเดี๋ยวเราดูก่อนก็จะเป็นอาวุธโจมตีจุดอ่อนเราเริ่มกันที่อัตรา critical นะครับออฟหลักที่ได้มามาดูออฟลองว่าจะเปิดได้อะไรบวก6ไปครับได้เป็น SP แล้วก็ลง SP ด้วยนะจริงๆก็ใช้ได้แหละเดี๋ยวเราไปตีบวกเพิ่มนะครับให้ลงอัตรา critical จะลงหรือเปล่าไม่รู้บวก12เดี๋ยวต้องดูทองอีกทีหนึ่งมาดูอุปกรณ์ต่อมานะครับเซตจุดอ่อนแต่ออฟเป็นความเสียหาย critical และออฟด้านล่างเดี๋ยวตีบวก6ไปเราจะได้เปิดออฟและลุ้นว่าจะลงอะไรเปิดมาเป็นอัตรา critical นะครับแล้วก็ลงพลังโจมตีอันนี้ก็บวก12ไปก่อนเลยละกันดำเนินการลงอัตราจุดอ่อนต้านทานผลเสียดายนะครับลงเสียไปอันหนึ่งแล้วก็ต้องไปลุ้นบวก15อีกทีหนึ่งด้วยตอนนี้ทองไม่พอนะครับเดี๋ยวต้องดูทองอีกทีหนึ่งคราวนี้เดี๋ยวเรามาตีอันใหม่บวก6ก่อนเปิดออฟเข้าไปนะครับออฟมาป้องกันบล็อกก็คือไม่ได้ใช้นอกจากออฟล่างดีออฟบนดีตามอะไรประมาณนี้ดูอันนี้ซิอัตรา critical อัตราจุดอ่อนลงอัตรา critical โอเคดูต่อมานะครับเซตจุดอ่อนออฟล่าง ก็พอใช้ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถัดมาอีกบวก 6 ต่อไปอุปกรณ์ออฟมา SP หน่วย แล้วก็ลง SP เปอร์เซ็นต์อย่างช้ำ พวกนี้ต้องลองตีเปิดออฟดูนะครับ ว่าอันไหนมีพอใช้ได้พอไปได้ อย่างน้อย 2 ออฟก็ยังดีนะ ถ้าพอไปได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นของเวทเนี่ย ก็ลองตีดูตามทองที่มี ค่อยๆเปิดออฟไป เน้น 3 ออฟที่ได้ใช้แล้วกัน แต่เหมือนจะมาแล้วลองตีอันนี้ไปอีกอันนึงนะครับ ออกเปิดออฟเป็นผลเข้าเป้ากับอัตราบล็อก พวกนี้ต้องอาจจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูเซตโจมตีของสายเวทโจมตีเปอร์เซ็นต์ออฟบน เปิดออฟได้อะไรพึ่มได้เป็นความเร็วกับป้องกันนะครับ อันนี้ทำออฟยากอยู่ ไปดูอุปกรณ์ชิ้นอื่นกันเดี๋ยวดูก่อนว่าอันไหนน่าตีบ้างนะครับ เดี๋ยวจะลองตีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แต่ออฟล่างมีจุดอ่อนกับความเสียหาย critical นะครับ ตีบวกเข้าไปปึ๊บที่ลงมาแล้วก็คือผลเข้าเป้ากับอัตราจุดอ่อนก็ไม่แย่ เปิดมาไม่แย่ ต้องไปลองดูบวก 15 อีกทีหนึ่งแล้วคราวนี้มาลองดูอัตราจุดอ่อนของสายเวท เปิดออฟจะได้อะไรบ้างนะครับ มีพลังโจมตีทั้งหมดแต่เป็นหน่วยเสียดายไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ และอีกออฟหนึ่งเป็นต้านทานผล อุปกรณ์ต่อมานะครับ อัตราจุดอ่อนออฟเป็นคีออฟล่างมีความเสียหาย critical กับพลังโจมตี เปิดมาเป็นความเร็ว แล้วก็ลองตีบวก 6 ได้เป็นความเสียหาย critical ถือว่าดี อันนี้ของดีเลยนะครับ ได้ไปต่อ ดูต่อมาเน้นออฟที่ได้ใช้ก่อนเซตนี้แล้วกัน อุปกรณ์ชิ้นนี้อัตราจุดอ่อน เปิดออฟมาเป็นอัตราจุดอ่อน เวลาทำออฟก็จะได้ง่ายขึ้น น่าจะต้องประมาณนี้ แล้วก็ไปดูชุดเน้นหลักๆ เลยก็คือเซตจุดอ่อนกับพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เริ่มกันที่เซตโจมตี แล้วก็บวก 6 ของอุปกรณ์ลดความเสียหาย ได้โจมตีหน่วยมาเปิดออฟกับต้านทานไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ มาตีชิ้นนี้แล้วกันลดความเสียหายที่ได้รับออฟนี่มาดีเลยนะครับ 2 อัน อัตรา critical กับความเสียหาย critical เปิดออฟได้เป็นอะไรชิงได้เป็นป้องกันกับโจมตีแฟดโจมตีเป็นหน่วย ดูชิ้นอื่นแล้วกัน โจมตีทั้งหมดออฟล่างมีความเร็ว ถ้าไม่ลง SP ก็คือได้บวก 6 ไปก่อน ฉับได้อัตราจุดอ่อนมา 2 ครั้งนะครับ 15%แจ่ม เดี๋ยวตีบวกต่อ มาดูกันต่อเซตอัตราจุดอ่อนผมตีที่ 3 ออฟก่อนนะครับ มาลองเปิดออฟ เปิดออฟได้เป็นป้องกันหน่วย แล้วก็มีลงอัตรา critical 1ครั้งได้อยู่แหละ แล้วก็ตีอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด เปิดออฟได้เป็นความเสียหาย critical กับลงพลังโจมตี 1 ครั้ง บวก 6 มาดีก็คือน่าได้ไปต่ออยู่แล้วนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ตีเปิดออฟอันนี้ครับ อัตรา critical อัตราจุดอ่อน เซตอ่อน โอ้โห ผมว่านะ อุปกรณ์ได้ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็ชิ้นนี้ก็ได้ใช้นะครับ เซตลดความเสียหายเพิ่มพลังโจมตี เปิดออฟได้เชิงโจมตีทั้งหมดมีความเร็วด้วย ชุดจากที่ดูเนี่ยมีหลายตัวมาก แต่ในส่วนของอาวุธถ้าจะเน้นสร้างให้กับแทโอ งั้นเดี๋ยวเราลองไปสร้างอาวุธจุดอ่อนมาสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ จากที่ดูนี่ก็คือไม่มีออฟที่ต้องการสักเท่าไหร่ เพราะว่าติดอัตรา critical มาด้วย ก็สร้างอาวุธ 6 ดาว แล้วก็เซตจุดอ่อนนะครับ แต่ออฟเป็นอัตราจุดอ่อนของดีเลยไหมสร้างเข้าไปครับ ถ้าได้แบบ4ออฟด้านล่างแบบฟูๆนะมีความเร็วด้วยก็จะดีนะครับ อันนี้ออฟล่างไม่ค่อยน่าสนใจ ไปต่อครับสร้างมาอีกทีหนึ่งลองดูหน่อยซิออกอะไร อัตราจุดอ่อนออฟล่างมีโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตราบอกทำไมไม่ติด 3 4 ออฟขอ 4 ออฟมาสัก 1 ชิ้น ลองดูหน่อยมาความเสียหาย critical นะครับแล้วก็อัตรา critical อย่างช้ำถ้าแทโอก็คือ 6 ดาวผมไม่ต้องการคีไงผมต้องการเป็นพวก speed แล้วก็เซตเชิงโจมตีด้านอื่นมากกว่านะครับเนี่ยอย่างเนี้ยก็คือน่าได้ไปต่อเดี๋ยวเราไปตีเปิดออฟกันอีกครั้งหนึ่งมาสร้าง 4 อันได้ลองตีอันนึงไปก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บทองไม่พอหมดงานมาแล้วไหมทองหมดแต่ไปกดทองมาเพิ่มจัดไปครับบวก 6 ได้ความเร็วอันนี้ก็น่าจะได้ใช้นะครับจากที่ดูเดี๋ยวค่อยตีบวก12แล้วก็ตีอัตรา critical อันนี้ที่เป็น3 ออฟลงป้องกันซะด้วยไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ตีอันนี้อัตราจุดอ่อน2 ออฟจริงมีได้ใช้เลยก็คือจะเป็นอันนี้นะครับแทโออาจจะต้องเช็คโปรเจกต์อีกทีหนึ่งว่าเราจะไปรอดไม่รอดหรือเปล่าลงมาทำไมครับป้องกันจากที่ดูนี่ก็คือผลประกอบการนะครับที่เราได้รับมาถ้าเป็นในส่วนของชุดเนี่ยผมว่ามีได้ไปต่อหลายชิ้นมากๆนะครับโดยเฉพาะเอาให้ตัวละครอื่นใส่ที่ไม่ใช่แทโอแล้วอยากจะได้อัตราจุดอ่อนเยอะแล้วเรายืนไม่ไหวแต่ถ้าจะเน้นจริงๆแล้วก็คือต้องเป็นพลังโจมตีทั้งหมดนะครับก็มีพอได้ใช้บ้างหลายชิ้นอยู่ part นี้ก็มาประมาณนี้นะครับมาลองลง raid 300 รอบมังกร skill ตามที่เซตก่อนหน้านี้เลยของซีอินนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยเจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับของดี